เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส
สวัสดีค่ะ ลูกเสือเนตรนารีชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3โรงเรียนบ้านหนองสมบูรณ์นะคะ วันนี้นะคะครูฐิติมาใจดีนะคะ รับบทเป็นวิทยากร โครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติดประจำปีพุทธศักราช 2564 นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาบรรยายให้นักเรียน ในหัวข้อเรื่องการเขียนโครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติดและใบงานนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องการเขียนโครงการนะคะ ก็คือความสำคัญของการเขียนโครงการนักเรียนก็จะต้องรู้ก่อนนะคะ ว่ามันมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะเริ่มเลยนะคะ1นะคะ ช่วยให้ขั้นตอนวางแผนและขั้นตอนการดำเนินงานเนี่ยเป็นไปอย่างมีระบบระเบียบนะคะ 2 ช่วยให้ขั้นตอนต่างๆ มีความสอดคล้องกับนโยบายนะคะ หรือมีความประสงค์ของสถานศึกษาหรือหน่วยงานต่างๆนะคะ 3 นะคะทำให้ขั้นตอนการดำเนินงานเนี่ย เป็นทิศทางที่ชัดเจน แล้วก็รวมทั้งมีประสิทธิภาพนะคะ ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ4นะคะ เป็นหลักฐานเพื่อใช้ประเมินงานที่ผ่านมาตลอดจนเป็นแนวทางในการดำเนินครั้งต่อไปอย่างเป็นระเบียบระบบนะคะ ต่อไปครูจะมาพูดถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการที่เราจะทำโครงการกันนะคะ ก็คือถ้าเราทำโครงการเนี่ยมันเป็นโครงการที่ดีแล้วนะคะ มันก็จำเป็นที่ต้องมีการเสนอความคิดเห็น อย่างถูกต้องมีเหตุผล พร้อมเขียนรายละเอียดได้อย่างชัดเจน อันนี้คือโครงการที่ดีนะคะ โดยการปฏิบัติงานนั้นน่ะจะต้องบรรลุจุดประสงค์ ตามที่ตั้งไว้ โครงการที่มีความถูกต้องชัดเจนจะส่งผลให้เกิดประโยชน์มากมาย แก่หน่วยงานหลายข้อครูยกตัวอย่างเช่น ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้อ่าน ให้เขาเนี่ยมีความเข้าใจในเนื้อหาเนี่ยมากขึ้นแล้วก็เข้าใจได้ง่ายด้วย แล้วก็ต่อไปนะคะ ช่วยประหยัดเวลาแก่ผู้อนุมัติผู้ตรวจตราเดี๋ยวนักเรียนจะรู้ขั้นตอนการทำเนี่ยมันจะแบบเป็นระบบระเบียบมาก การตรวจโครงการเนี่ยมันก็จะง่าย ต่อไปนะคะทำให้การปฏิบัติงานตามโครงการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ รวมทั้งเป้าหมายที่เรากำหนดไว้อย่างเคร่งครัดนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะทำให้เห็นถึงประสบการณ์การทำงานของผู้ดำเนินงาน ต่อไปนะคะครูมีตัวอย่างการทำโครงการครูก็จะมาอ่านหัวข้อ ว่าโครงการเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้าง เริ่มจากเลย ก่อนที่จะเป็นโครงการได้เราก็ต้องมีชื่อโครงการก่อนนะคะ ตัวอย่างที่ครูนำมาก็เป็นชื่อโครงการก็ครูยกตัวอย่างว่าเป็นโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ต่อไปมันก็จะต้องมีหลักการและเหตุผล หลักการและเหตุผลที่เราทำโครงการนี้ขึ้นมา อาจจะเป็นด้วยสภาพในปัจจุบันมีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นทำให้ทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ถูกใช้ไปอย่างสิ้นเปลืองจนหน้าวิกฤตสภาพต้นไม้ทำลายน้อยลง บ้านเมืองขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็วทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนในเมืองขาดร่มเงาจากต้นไม้อันนี้มันก็จะเป็นตัวอย่างการหลักการและเหตุผลที่เราทำนะคะต่อไป เรามีอะไรบ้างนะคะชื่อแล้วก็หลักการและเหตุผลต่อไปเราก็จะมีวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ในการทำโครงการนะคะก็จะเพื่อให้มีต้นไม้เป็นร่มเงาสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ 2เพื่อให้ลูกเสือตระหนักถึงความสำคัญของต้นไม้ว่ามีประโยชน์ต่อมนุษย์และสัตว์ 3นะคะให้ลูกเสือได้มีโอกาสบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมนะคะ 4ฝึกให้ลูกเสือมีทักษะในการปลูกต้นไม้ยิ่งขึ้นต่อไป มีวัตถุประสงค์แล้วมีเป้าหมาย มีสองรูปแบบก็คือเชิงปริมาณก็คือลูกเสือปลูกต้นไม้อย่างน้อยคนละ1ต้นอันนี้คือปริมาณนะคะหรือนักเรียนจะไปเขียนโครงการของนักเรียนอาจจะปลูกต้นไม้คนละ2ต้นอันนี้ก็คือเป็นเชิงปริมาณคือปริมาณในการทำของเรานะคะต่อไปเป็นเชิงคุณภาพนะคะก็คือลูกเสือมีความร่วมมือในการปลูกต้นไม้อันนี้ก็เป็นคุณภาพในการทำงานนะคะต่อไปพอเรามีวัตถุประสงค์เป้าหมายแล้วเราก็ต้องมีวิธีการดำเนินงานเพราะว่า ผู้คนที่อ่านโครงการของเราเนี่ยจะได้เข้าใจว่าเอ้ยเราปฏิบัติยังไงเรามีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างไรนะคะตัวอย่างนะคะเราก็ต้องเริ่มการประชุมวางแผนกับทีมเราก่อนเลยประชุมวางแผนปลูกต้นไม้ร่วมกับสมาชิกของเราใช่ไหมคะ ติดต่อขอพันก้าพอประชุมกันแล้วก็เราต้องไปขอพันก้าอาจจะแบบว่า ทางโรงเรียนเราเนี่ยเคยไปขอพันก้าจากศูนย์เพาะชำกล้า ในจังหวัดอุทัยเหมือนกันนะคะ พอเราติดต่อขอพันธุ์กล้าแล้ว ต่อไปเราก็จัดสภาพแวดล้อมบริเวณที่จะปลูกต้นไม้ ติดป้ายโฆษณาให้บุคคลทั่วไปทราบ และขอความร่วมมือในการบำรุงรักษาต้นไม้นะคะ พอเราจัดพื้นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้ลูกเสือเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดเตรียมเครื่องมืออาหารไปให้พร้อม แล้วก็ลงมือปฏิบัติ แล้วพอเราเสร็จขั้นตอนอันนี้แล้วเราก็ต้องสรุปแล้วก็ประเมินผลนะคะ หัวข้อต่อไปก็คือสถานที่ ยกตัวอย่างเช่น สถานที่ก็คือสวนสาธารณะวัดหรือว่าโรงเรียนบ้านหนองสมบูรณ์ของเรานะคะ ต่อไประยะเวลานักเรียนก็ต้องกำหนดมาให้ กำหนดมาในตัวโครงการด้วยว่าเนี่ยโครงการนี้นักเรียนจะทำเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ อันนี้ยกตัวอย่างก็คือระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนปี 2564 ก็ได้นะคะ ต่อไปงบประมาณมันต้องใช้งบประมาณอยู่แล้ว นักเรียนก็ต้องใส่ลงไปในตัวโครงการนะคะ ต่อไปผู้รับผิดชอบโครงการก็คือสมาชิกของนักเรียนนั่นเองนะคะ ต่อไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อกี้นี้ครูยกตัวอย่างไปว่าเราไปขอ พันไม้ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ใช่ไหมคะ ต่อไปการติดตามประเมินผลสังเกตพฤติกรรมของลูกเสือก็คือ เวลาเราแบ่งงานกันดีไหมประเมินผลสรุปมาว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือผลที่คาดว่าจะได้รับ ผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือตัวอย่างนะคะ จะมีต้นไม้เพิ่มขึ้นจำนวนหนึ่งบริเวณดังกล่าวจะมีร่มเงาของต้นไม้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ประมาณนี้นะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับแล้วก็ ในโครงการนะคะ ก็ต้องมีผู้เสนอโครงการ ผู้เสนอโครงการก็คือพวกเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องมีที่ปรึกษาก็ ยกตัวอย่างเป็นครูก็ได้ครูจิติมาใจดีนะคะ แล้วก็ผู้เห็นชอบโครงการก็คือครูพมรศักดิ์สืบสายนะคะ แล้วก็ผู้ลงนามอนุมัติก็คือผอ.โรงเรียนเรานะคะ ส่วนนะคะ ส่วนไอ หัวข้อต่างๆตัวอย่างโครงการเนี่ยเดี๋ยวครูจะส่งเป็นไฟล์ PDF ให้นักเรียนดูศึกษาอีกรอบนะคะ ส่วนในงานที่ครูจะให้นักเรียนทำนอกเหนือจากโครงการแล้วนะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะ แต่งคำขวัญต่อต้านยาเสพติด เดี๋ยวครูพมรศักดิ์จะ มีตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วก็แต่งเพลงต่อต้านยาเสพติดง่ายๆ เดี๋ยวปรึกษาครูพมรศักดิ์ได้ค่ะ เรื่องเพลงนี้เขาถนัดนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับวิชาโครงงานลูกเสือต้านภัยยาเสพติดคำขวัญแล้วก็แต่งเพลงนะคะ ให้นักเรียนลงมือทำนะคะ คำขวัญแต่งเพลงแล้วก็โครงงานเนี่ยลงในสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูก่อนวันจันทร์ที่ 23 สิงหานะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำทุกคนนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นวิชาสุดท้ายของการอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดในปีนี้แล้วนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนจะให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเรานะคะ สวัสดีค่ะ
เหล่าลูกเสือของอีราราทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมาน